สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับพาพี่พาน้องเฮามาหางัวไปเลี้ยงครับมื้อนี้มีงัวเอฟแล้วก็งัวแม่ลูกงามๆจังในคลิปล่ะครับผู้ใดเกี่ยวเข่าออกทงออกทาแล้วพื้นไฮ่พื้นหน้าพื้นสวนว่างแล้วอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ อี พี นี้กลับมาอยู่ที่ไร่อบอุ่นฟาร์มเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับไผว่าท่าน อี พี ที่แล้วมื้อนี้มีงัว เอฟ หนึ่ง แม่สาวงามๆจังอยู่ในคลิปล่ะครับพี่น้องหรือว่าแม่ท้องเนาะ
ท้องสาวท้องแรกครับอาจารย์
นะ อ่าเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับเอาเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายกับเจ้าของฟาร์มเป็นจังง้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเอาอี
แฟนเอฟ
พีที่เท่าไหร่แล้วครับนี่
พี่หาหรือหกอาจารย์หกแล้วบ่
เอาอี พี ที่หาหรือหกหรอเนาะ
ครับครับผม
เป็นจังไดครับ อี พี ที่แล้วการตอบรับเป็นจังได
ก็ดีมากๆเลยครับอาจารย์ก็คือโทรมากับปิดเลย
อืม ครับผมก็ถือว่า
ก็ต้องขออภัย ท่านที่โทรมาซาเนาะครับเนาะนี่ก็เลยหามาอีกครับ
ครับ เอา
สาวน้อย เอฟ หนึ่งแล้วก็
แม่ท้องเนาะ
แม่สาวท้องแรกแล้วก็แม่ลูกครับ
แม่ลูกนะครับ
ครับเห็นเรียกร้องกันเข้ามาครับผม
ครับผมเอาก่อนไปรับชม
ครับ
ฝากเบอร์ไปจังหน่อยครับผม
ศูนย์เก้าห้าครับเก้าเก้าศูนย์สองแปดสามแปดครับ
ครับผมเบอร์ไลน์เลย ครับ
add add ไลน์เบอร์นี้เลยครับแล้วก็
ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
ครับผมเฟซบุ๊กกับไร่อบอุ่นฟาร์มครับผม
เอานะครับผม
ครับ
ครับมื้อนี้เดี๋ยวเบิ้งแม่แรกก่อนเอาสาวหน่อยก่อนเนาะ
ครับครับ
เอาแม่สาวตัวนี้ อ่าลูกพ่อไหนครับ
ลูกพ่อช็อกโกแลตครับผม
อ่าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด เนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกสาวช็อกโกแลต ยู เอ็นสี่หนึ่งเจ็ด
ครับ ครับ
จักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
อายุแปดเดือนครับผม
แปดเดือน เอฟ หนึ่ง เนาะ
ครับผม
เอาทรงจดเรียบร้อยครับพี่น้องป้าดเบิ่งสีพี่น้องนะครับสีดีเลี่ยมโตดีครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้
ครับผม ครับ
ลูกช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด
ครับเชื่องเชื่องเลยครับผม
นะครับ เอาแม่เพิ่นฮอดร้อยห้าสิบป่ะครับ
ร้อยห้าสิบสามครับผม
อ่าประมาณร้อยห้าสิบสาม
ครับผม
นะครับตัวนี้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้องนะเดี๋ยวแผลเขาก็หายเชื่องเชื่องเลยตัวนี้
ครับผม
ราคาเปิดมาแบ่งแม่แรกให้พี่น้องเข้าเดี๋ยวแบ่งไปเลี้ยงหลายไปไหนครับ
เปิดสามหมื่นสามพันห้าร้อยครับอาจารย์
สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทงัวสาวอายุจักเดือนกว่าครับ
ครับผม อายุแปดเดือนครับ
เอาชีดดีถ่ายสวยครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเบิ้งทั้งถ่ายเพิ่นนะครับ นี่ครับ เหลี่ยมตัวดีเนาะตำหนิไม่มีจักมอง
ครับ รับประกันครับผมรับประกันตำหนิ
อ่าประกันไม่มีตำหนิครับผู้สนใจนะครับเอาตัวต่อไปตัวไหนครับ
ครับ
เอาตัวนี้ก็
สาวหน่อยลูกเคฟสามหนึ่งครับนี่
ลูกเคฟสามหนึ่ง
ครับ
จักเดือนแล้วครับตัวนี้
หกเดือนกว่าครับ
อ่าหกเดือนกว่าๆนะครับลูกสาว
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
อ่าส่วนสูงกับเราเล่าร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกเนาะ
ครับผม
อ่าประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบหกครับตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ใบหลอดทรงจดเรียบร้อยเนาะ
ส่งจดเรียบร้อยครับอาจารย์
ครับผมเปิดไว้ไลฟ์ไปเลยครับ
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
ครับผม
เอานะครับต่อไปเป็นแม่ทอง ครับตัวนี้ทองจักเดือนแล้วครับ
ท้องหกเดือนครับกับพอออกฟอร์ดครับ
ตัวนี้ท้องออกฟอร์ดโลโจ้หก
เฮ้ยวีโก้สองล้าน
วีโก้สองล้าน
โทษทีโทษทีครับครับครับ
นะครับใบหลอดครบครับพี่น้อง
ครับผม
เอาวีโก้สองล้านนะครับพี่น้องของ โชคนิรมิตฟาร์มผสมวันที่เก้ามิถุนาหกหกนะครับอ่านี่หลอดสีเหลืองๆอ่าวีโก้สองล้านครับพี่น้องอ่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์สายบีบีบอนสันนะครับของโชคนิรมิตฟาร์มเป็นสาวทองแรกส่วนสูงฮอดร้อยเท่าไหร่ครับผม
ครับ ร้อยสี่สิบแปดถึงร้อยห้าสิบนะครับอาจารย์
อ่าร้อยสี่สิบแปดบวกสาวท้องแรกประกันให้พี่ให้น้องเข้าตัวทันเศร้าเรียบร้อยเนาะ
ครับผมประกันครับ
เอาจักเดือนแล้วก็ครับ
หกเดือนครับอาจารย์
หกเดือนนะครับเปิดไว้ไลฟ์ไปไหนครับ
เปิดไปหาหมื่นสามพันครับ
ห้าหมื่นสามพันเบิงพี่น้องงัวสาวทองแรกห้าสิบสามประกันทองนะครับวีโก้สองล้าน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์ที่ทรงลูกเลี่ยมโตดีครับพี่น้องเม็ดสีจัดจ้านอีกหนึ่งพอพันธุ์จากโชคนิมิตฟาร์มนะครับเอาดึงออกไปทางแดดให้เบิ่งอีกรอบนะครับผม
มาลูกมา
เอาตำหนิมีบางไหนบ้างครับ
รับประกันให้ครับ
อ่ารับประกันไม่มีตำหนิแล้วก็รับประกันเรื่องติดทองให้พร้อม
ครับผม ครับผม
เอารถทรงมีหอดหนาคอกหนาฟาร์มเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องงามเลยพี่น้องตัวนี้ หูกับโบได้ยาวคักครับพี่น้องนะครับออกโบดพร้อมนะครับตัวนี้
โบทเต็มๆเลยอาจารย์
เอาย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ห้าหมื่นสามพันครับ
ห้าหมื่นสามพันบาทต่อรองได้
ครับผม ต่อรองได้ทุกตัวครับ
นะครับเอาหรือไพ่มักแม่ลูกครับพี่น้องบ้านนี้เดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกน้ำกันนะครับเอาสาวหน่อยก็มีให้เบิ้งแล้วแม่ท้องก็มีให้เบิ้งแล้วเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกนะครับเอาแล้วเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้ง
ครับ
ลูกสาวเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกสาวสี่เดือนครับ
สี่เดือนเนาะ
ครับผม
อ่าลูกสาวสี่เดือนเป็นลูกพ่อได้ก็ครับ
ลูกช็อกโกแลต ลูกช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับผม
นะครับใบหลอดครบครับพี่น้อง ช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ด
ครับ แม่ผสมแล้วผ่านสองรอบครับ
เอาแม่ผสมพันธุ์สองรอบ
ครับผม
นี่ครับลูกสาวเพิ่นโอ้เลี่ยมดีนะพี่น้องเดี๋ยวไล่ทีมงานเพิ่นไล่เขามาให้เบิ้งดึงแมงมาใส่แดดนะครับผม นี่ครับแม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบห้าหอดป่ะครับ
มาลูกมา ร้อยห้าสิบสาม
หนึ่งร้อยห้าสิบสามบวกนะครับเป็นลูกแรกขึ้นลูกสองครับตัวนี้
บวกครับ ครับผม ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับผม
ครับสองในท้องครับอาจารย์
เอาสองในท้องเนาะ
ครับผม
ผสมเจ้าไม่ขึ้นครับพี่น้อง เอช เค สี่ศูนย์เก้า ไม่ขึ้น ก็ถือว่าเป็นพันธุกรรม
มันตื่นพอมันตื่น
อาร์คิเทคโตเก้าสองศูนย์นะครับพันธุกรรมจาก โชคนิรมิตฟาร์มครับพี่น้องเจ้าไม่ขึ้นนะครับผม เอช เค สี่ศูนย์เก้า นี่นะครับ
ครับผม
นะครับผสมเรียบร้อยผ่านสองรอบเนาะ
ครับผม
เอาซื้อสองไปรุ่นสามเอานะครับผู้อยากจะได้ไปเลี้ยงแม่สูงใหญ่นะครับลูกสาวกะสวย นะครับ เอาคุณครับลูกสาวเพิ่นไปหยอกงูเด้อเป็นไรมาให้เบิ้งครับพี่น้อง แม่ลูกงามๆ เอา เอาลูกเขามายืนให้เบิ้งเทียบแม่ครับลูกแดงโบดดีครับพี่น้อง นี่ครับแดงโบดดี นะครับ เอา ฟังราคาลูกสาวนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับแม่กับลูกสาวนี่หลายไปได้ครับผม
เปิดไปหาหมื่นสามพันครับอาจารย์
ห้าหมื่นกับอีกสามพันพี่น้องนี่ลูกสาว
ครับ ได้สามตัวเลยครับ ในท้องพร้อม
เอานะครับผมซื้อสองเอาไปรุ่นสามแม่ลูกห้าหมื่นกับอีกสามพันบาทครับพี่น้องแม่ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าซื้อสองไปรุ่นสามลูกสาวเจ้าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดแม่ผสม เอช เค สี่ศูนย์เก้า ไว้ครับพี่น้องแม่ผสม เอช เค สี่ศูนย์เก้า มักสนใจก็ทักทายมาได้เบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับผม
ศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าศูนย์สองแปดสามแปดครับ
ศูนย์เก้า ครับผม add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
add ไลน์เบอร์นี้ครับ
ครับผม
เฟซบุ๊กไร่อบอุ่นฟาร์ม
อามา อยากมาชมตัวจริงบ้านไหนก็ครับ
บ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเอาเรื่องการขนส่งก็บ่ต้องกังวลครับพี่น้อง
ครับผม
เอามักสาวหน่อย เอฟ หนึ่ง มีสองสาวมีลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อ่ากับลูกอ่าอ่าวิโก้เนาะ
ครับผม
อ่าลูกวิโก้นะครับเอา อ่าตัวนี้กะ
อันนั้นลูกไอ้ไอ้ช็อกโกแลตครับ
เอาลูกช็อกโกแลตยูเอ็นซีหนึ่งเจ็ด
ช็อกโกแลตครับผม
นะครับผมเอาตัวนี้กับลูกสาวช็อกโกแลต ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ด คือกันครับพี่น้องแม่ผสม เอช เค สี่ศูนย์เก้า ซื้อสองรุ่นสามนะครับหรือมักแม่ท้องอยากเอาไปรุ่นในท้องเอาตัวนี้ท้องอ่าหกเดือนเนาะ
หกเดือนครับอาจารย์
อ่าหกเดือนนะครับกับพออ่าวีโก้สองล้าน
วิโก้สองล้านครับ
คาซี อ่า
ห้าหมื่นสามพันครับอาจารย์
ห้าหมื่นสามพันราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับต่อรองได้ทุกตัวครับ
เลี่ยมดีครับพี่น้องแม่นี่เอามักก็เอาไปรุ่นเอาแดงๆบดๆแบบนี้ที่ไร่ฟาร์มมีให้ชมครับพี่น้องไปประท่านงัว เอฟ หนึ่ง นะครับรอบที่แล้วก็ทักมาได้นะครับผมมีสองสาวนะครับมักแม่ลูกกับคู่นี่สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมมาแต่ละ อี พี ก็มีของดีราคาประหยัดให้พี่น้องเฮาได้รับชมน้ำกันนะครับผู้เบื้องแล้วก็หมู่หัวกำลังหางัวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องผู้ใดแล้วให้แล้วหน้าอยากหางัวไปปล่อยกินหญ้าน้ำทงน้ำทาซ้ำเดี๋ยวโลกหน้าปีนากะเอาไปเลี้ยงไว้ก้อนครับพี่น้องนะครับ เอานะครับง่ายไปกับมิตรกำไรนะครับเอาสำหรับ อี พี นี้ก็จากลาไปเท่านี้แหละครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ